วันนี้ผมจะมาสอน เออสมัคร ไลน์ นะครับด้วย โปรแกรม Noxplayer นะครับ สำหรับท่านที่ไม่มี มือถือ Android นะครับ ฝั่งของ iOS นะครับ มีทางออกให้ท่านนะนี้เรามาเริ่มกันเลยครับ เปิดในส่วนของ เอ่อ Noxplayer นะครับ เอ่อ Noxplayer นะครับ จะรองรับทั้งระบบ ในส่วนของ Windows นะครับ แล้วก็ในฝั่งของ Mac นะครับ อันนี้ผม ใช้ในส่วนของ Mac นะครับ ก็หาโหลดได้นะครับ ในเว็บไซต์ของ Noxplayer ครับ ทีนี้นะครับ ในส่วนของแอป Line นะครับ ผมได้โหลดมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้ก็เริ่ม ในการสมัครได้เลยครับ อันดับแรกก็เปิดแอป Line ขึ้นมาก่อนนะครับ ในส่วนของ แอปนะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆกับ Android ในมือถือของ ที่เราใช้นะครับ อันดับแรกนะครับ กดที่ Start ครับ ทีนี้จะเจอหน้าแบบนี้นะครับ สำหรับท่านที่ ผูกกับเบอร์โทรก็คงไม่มีปัญหานะครับ ก็แค่กรอกเบอร์โทรเข้าไปแล้วก็ Verify เหมือนปกติที่เราใช้ไลน์หลักของเราอะนะครับ ทีนี้นะครับผมจะสอนนะครับเกี่ยวกับการใช้ สมัครนะครับ ไลน์ นะครับผ่าน Facebook ตัวนี้กดที่ Login อ่ะกด Login สมัครผ่าน Facebook เวลาโดนบล็อก ไลน์ จะไม่โดนบล็อกหรอนะครับ เดี๋ยวผมมีวิธี แก้นะครับว่ากรณีถ้าอย่างสมมติเราเอาเฟซมาผูกแล้วแล้วก็โดนบล็อก เราจะแก้ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะ มีในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราดูเป็น step นะครับผม เดี๋ยวต้องรอใช้เวลาประมาณสัก สามสิบวินะครับ โอเค มาแล้วนะครับ โอเคนะครับ เสร็จสิ้น Line นะครับที่เราได้ทำการสร้างไว้นะครับ ไปล็อกอินกับในส่วนของแอปไอโปรแกรม Line พี ซี นะครับ หรือท่านที่มีในส่วนของ iPad Line Chrome หรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ สาเหตุนะครับที่ต้องเอาไปผูกเยอะๆก็เพราะว่าเอ่ออนาคตนะครับ สมมุติถ้าเฟซเราโดนบล็อกอย่างนี้นะครับ เราก็ไม่สามารถล็อกอินเข้าไปใช้งานในส่วนของ Line เราได้ แต่ถ้าเราใช้ Line ตัวนี้นะครับ ไปล็อกอินให้มันจำในส่วนของโปรแกรม Line นะครับ Line นี้ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากเราล็อกอินเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ครั้งแรกนะครับในส่วนโปรแกรมนี้จะให้เราไป Verify นะครับ เราก็เอาเลขตัวนี้นะครับ ไปกรอกใน Noxplayer นะครับ เราก็จำเลขนี้ไว้นะครับ นี่ครับ มันจะเด้งมาแบบนี้นะครับ กด Verify ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ อนาคต ถ้ามีการเพิ่มเพื่อนนะครับ สมมุตินะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยเราก็มาที่ตัวนี้นะครับ บางคนถามว่าอ้าวติดตั้งแล้วต้องลบแอปทิ้งแล้วผูกเพื่อนใหม่หรอนะครับ ไม่ต้องครับ ไปที่ Setting เลยเดี๋ยวไปที่ตรงแอปตรงนี้นะครับ กดที่ Line นะครับ แล้วมันจะมีคำว่า clear data นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือ น่าจะเป็นลบข้อมูลครับ เสร็จเรียบร้อยหลังจากที่เราลบเสร็จปุ๊บเนี่ยครับ เราก็ มาที่ในส่วนของ Line แล้วก็ล็อกอินได้เลยครับ ก็ เสร็จสิ้นนะครับกับการนำ Facebook นะครับ มา สร้าง Line
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ